สว่านที่มีฟังก์ชัน 3 ระบบ พร้อมชุดของแถมเจาะง่าย และยังสามารถใช้แบตร่วมกันได้ เราขอนำเสนอ สว่านแบต 20 โวลต์ IMAX กระเป๋าที่พกพาง่าย สะดวกต่อการหยิบใช้อุปกรณ์ต่างๆ เจาะง่ายด้วยความเร็วทั้ง 2 เบอร์ ความเร็วรอบเบอร์ที่ 1 0 ถึง 400 รอบต่อนาที และความเร็วรอบเบอร์ที่ 2 0 ถึง 1,550 รอบต่อนาที แรงและอึดกว่าสว่านทั่วไปถึง 5 เท่า และแบต 20 โวลต์ IMAX Together ยังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นของ IMAX ได้อีกถึง 7 อย่าง ที่สำคัญเลยคือ เครื่องมือครบเซตที่ใส่มาให้อย่างจุใจ ตลับเมตร คัตเตอร์ หกเหลี่ยม แท่นชาร์จ ดอกสว่าน บล็อกขันหลังคา ค้อน ประแจเลื่อน ไขควงแฉก คีมขยาย ไขควงแบน คีมปากแหลม หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ